จ่าชี้เป้าขยอดสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ Line @ตูน43วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่เกมกระชับมิตรทีมชาตินะครับเบลเยียมพบกับมอนเตเนโกรครับเบลเยียม 5 เกมหลังสุดทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างดีเลยนะครับพวกเขาชนะถึง 2 เกมด้วยกันแล้วก็เสมอไป 3 เกมโดยที่ไม่แพ้ใครนะครับเกมนัดล่าสุดในศึก friendly match ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา พวกเขาก็บุกไปเสมอทางด้านของอังกฤษได้ 2-0 นะครับทางด้านของเบลเยียมก็ขนทัพนักเตะมามากมายนะครับนำทีมโดยกองหน้าตัวเป้าตัวความหวังของพวกเขาอย่างโรเมลูลูกากูวันนี้ก็น่าจะได้ทดสอบลงสนามเป็นตัวจริงครับส่วนทางฝั่งของมอนเตเนโกร 5 เกมหลังสุดทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับพวกเขาชนะถึง 3 เกมด้วยกันแต่แล้วก็แพ้ไป 2 เกมด้วยกันนะครับเกมนัดล่าสุดในศึก friendly match พวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะทางด้านของนอร์ทมาซิโดเนียไป 1-0 แต่ทว่าทางด้านของมอนเตเนโกรนะครับผมไม่สามารถเข้าไปสู่ยูโรรอบสุดท้ายได้ในครั้งนี้นั่นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เจอกันมาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเมื่อปี 2012 เสมอกันไป 2-2 ครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าทางด้านของเบลเยียมนะครับ1สกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปถึง 2 สกอร์ด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของเบลเยียมในระยะหลังๆ แม้ว่าจะดูดีก็ตามแต่นะครับแต่พวกเขาก็ยังถือว่าเก็บผลการแข่งขันได้ค่อนข้างยากลำบากนะครับส่วนทางกับทางด้านของมอนเตเนโกรที่แม้ว่าจะตกรอบแล้วก็แต่ก็พวกเขาก็ถือว่าเป็นชาติหนึ่งที่มีมาตรฐานการเล่นที่ค่อนข้างจะดีในระยะหลังๆนะครับดังนั้นเชื่อว่าถ้าเบลเยียมชนะมีโอกาสชนะเพียงแค่เฉือนเท่านั้นนะครับผมดังนั้นเชียร์ไปที่มอนเตเนโกรคิดว่าทางด้านของเบลเยียมน่าจะชนะไม่ขาดครับไปที่ฝรั่งเศสพบกับลักเซมเบิร์กครับฝรั่งเศส 5 เกมหลังสุดทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมชนะถึง 3 เกมด้วยกันเสมอ 1 แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่ friendly match เกมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็เปิดบ้านชนะทางด้านของชิลีไป 3-2 นะครับทีมของดิดิเย่เดชองนี่ก็ถือว่าคัดตัวดึงตัวนักเตะมาค่อนข้างจะเพียบเลยนะครับผม top star มาดังๆ ไม่ว่าจะเป็นคิลิยันเอ็มบัปเป้นี่วันนี้น่าจะได้โอกาสลงสนามทดสอบฝีเท้าแล้วก็เลี้ยงความฟิตไปด้วยนะครับรวมไปถึงนักเตะหลายๆคนที่ถูกดึงเข้ามานี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหฝรั่งเศสถือว่าเป็นเต็งจ่านะครับในศึกยูโรครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะครับส่วนทางฝั่งของลักเซมเบิร์ก 5 เกมหลังสุด ทุกรายการฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับผมแต่ว่าพวกเขาไม่ได้ไปรอบสุดท้ายยูโรนะครับผมชนะถึง 3 เกมด้วยกันแล้วก็แพ้ไป 2 เกมโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะทางด้านของคาซัคสถานไป 2-1 ครับ Head to Head ของทั้งคู่เป็นฝรั่งเศสที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะ 5 จากการเจอกัน 5 นัดหลังชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางด้านของ ลักเซมเบิร์กไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าฝรั่งเศส 3 สกอร์ไม่ได้ไม่เสียต้องไปถึง 4 สกอร์ด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าดัชนีโดยรวมนี่ค่อนข้างจะสูงเอามากๆนะครับแม้ว่าฝรั่งเศสจะมีเขาเรียกว่ามีมาตรฐานที่สูงกว่าลักเซมเบิร์กก็ตามแต่นะครับแต่เชื่อว่าทีมของดิดิเยเดชองนั้นน่าจะใส่ไม่สุดนะครับผมเพราะว่าน่าจะเป็นการแค่เรียกความฟิตซะมากกว่านะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ลักเซมเบิร์กนะครับผมคิดว่าฝรั่งเศสน่าจะยิงไม่ขาดถึง 3 สกอร์นั่นเองครับไปกันที่สเปนพบกับอันดอร่านะครับสเปน 5 เกมหลังสุดทุกรายการฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับชนะถึง 3 เกมด้วยกันแพ้ไป 1 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็คือเสมอกับสเปน 3-3 นะครับสเปนก็ถือว่าชุดนี้นะครับที่ชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าขนดาวดังมาเยอะก็จริงนะครับผมแต่ก็ประกอบไปด้วยดาวรุ่งเยอะเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะดาวรุ่งจากฝั่งของทีมบาร์เซโลนานะครับผมที่มากันเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของยามาลอย่างนี้นะครับแล้วก็หลายๆคนที่ต้องบอกว่าโอ้โหชื่อเนี่ยเพิ่งจะได้เดบิวต์ทีมชาติชุดใหญ่นั่นเองนะครับดังนั้นสเปนชุดนี้น่าจับตามองพอสมควรในเรื่องของยังบัตรนะครับส่วนทางฝั่งของอันดอร่า5 เกมหลังสุดทุกรายการฟอร์มการเล่นย่ำแย่มากนะครับเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึง 4 เกมด้วยกันโดยที่เกมนัดล่าสุดโดนทางด้านของโบลิเวียบุกมา โดนทางด้านของโบลิเวียชนะไป0-1นะครับทางด้านของอันดอร่าก็ไม่มีลุ้นอะไรนะครับผมในศึกยูโรครั้งนี้เพราะว่าไม่ได้มาเล่นรอบสุดท้ายนั่นเองนะครับ head to head ของทั้งคู่เป็นทางด้านของฝรั่งเศสนะครับผมที่เหนือกว่าเพราะว่าเจอกันแค่ครั้งเดียวนะครับผมเมื่อปี 2004 นู่นเลยนะครับสเปนก็ชนะไป 4-0 ครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าสเปนบังคับไปถึง 4 สกอร์ด้วยกันซึ่งต้องบอกว่าแม้ว่าดัชนีองค์รวมนี่จะสูงก็ตามแต่นะครับแต่ด้วยมาตรฐานคุณภาพระหว่าง 2 ทีมนี่ค่อนข้างจะต่างชั้นกันมากแล้วก็สเปนนี่มีนักเตะดาวรุ่งเพียบนะครับหลายๆคนก็หวังที่จะติดทีมชาติมาเล่นยูโรในครั้งนี้นะครับดังนั้นเชื่อว่าเด็กของสเปนเนี่ยเด็กกระทิงเนี่ยต้องบอกพวกเขาน่าจะมีแรงฮึดแล้วก็สู้สุดใจอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่สเปนคิดว่า 4 สกอร์น่าจะสามารถยิงลักทางด้านของอันดอร่าได้ครับ 3 ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ชอบเลยนะครับผมก็มีทางด้านของมอนเตเนโกรลักเซมเบิร์กและก็ทีมชาติสเปนครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน43วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ